เฮ้ยตายเฮียกูด้วยกูด้วยกูจะตายกูจะตายอย่าลากมันมากูขอร้อง เฮ้ยวาง ulti แล้ววาง ulti แล้วมันโดน
เออ
ulti มันโดน ulti
โอ๊ย
เออสวย เฮ้ยกิวเด้กิวเด้อย่าทำน้องกูอย่าทำกูด้วยกูขอร้องอย่าทำกูด้วย เฮ้ยล็อกขาแวนแล้ว เอาเลยเอาเลยมันโดนล็อกแล้วเออนั่นแหละฮึบหลบแบบดิจิตอลไอสัตว์ไม่ดิจิตอลว่ะ มันตายกูด้วย กูไม่รอดเอ้ยเฮียรอด
ไม่ได้สักตัวเลย
ไอ้เฮียไม่มีใครเลยบอกกูไม่รอดแล้วไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย ควยอะไรก็ไม่รู้โดนเต็มๆเลย โอ๊ยโอ๊ยกูตายจานตายนั่นน่ะเออสวยมากฮึบตายตายดิไอ้เฮียตายตายเออตาย ไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์กูฟิกเข้าเลยไอ้เหี้ย
ทิ้งแล้วทิ้งทุกอย่างที่เจ้ามี
โดนล้านมาเลย
กิวเดอร์ เฮ้ยตายเฮียกูด้วยกูด้วยกูจะตายกูจะตายอย่าลากมันมากูขอร้อง เฮ้ยวาง ulti แล้ววาง ulti แล้วมันโดน
เออ
ulti มันโดน ulti
โอ๊ย
เออสวย เฮ้ยกิวเด้กิวเด้อย่าทำน้องกูอย่าทำกูด้วยกูขอร้องอย่าทำกูด้วย อย่าทำน้องกูแล้วก็อย่าทำกูด้วย
ไอ้สัตว์
เออสวย เฮ้ยไม่กู เฮ้ยแวนจะล็อกขาแวนแล้วนะ
มี วะ
ฮึบล็อกขาเฮียไม่ถึง
มาดิ
ล็อกขาแล้ว ulti ด้วยเออสวยมากครับไปละไอ้เหี้ยกูเกิดละ
ไม่โดนใครเลย
เฮ้ยโอ้กูทำได้อย่างนั้นได้ยังไงไอ้เหี้ย กูทำแบบนั้นได้ยังไงนี่ คนใต้ไม่เข้าใจเลยเย็ดแหมมละกำลังไปกูวิ่งนำแท้งเลยไอ้เหี้ย ไปเลย supporter คุง เหี้ยอยู่กันเยอะใช่ไหม โอ้ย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 มันจะฆ่ากูแล้วเฮ้ยแวนจะตายแวนจะตาย
ต่อ เอา เฮียขนาดกูปล่อยแล้วเนี่ย
เย้แวนจะตาย แม่งไม่ตายว่ะ แวนหายแวนหาย แวนไปเกิดแล้วมั้ง ยังเออ นั่นแหละสวยงาม อ้าวเหี้ยกูอ้อมหลังมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ยอ้าวมันฆ่ากูละ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้วกูโดนแล้วไอ้สัตว์ยานเอากูแล้ว เย่โดนหลอกเป็นไงล่ะมึง
เลนกลางน่าจะเยอะนะคน ในกลางและบนนี่
เฮ้ยล็อกขาแล้วเอาเลยเอาเลยล็อกขาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมมึงปั่นอย่างนั้นวะไปเลยไปละ เฮ้ยภารกิจรอบสังหาร เฮ้ยส่งคอนคูไปแล้วเหี้ยคอนคูล็อกแล้วล็อกขาแล้วตายตายกูเนี่ยตาย
เกิน
ไม่ต้องช่วยสินะ
ถอยถอยถอย ถอยนะไม่ไปนะ
ถอยแล้ว กูดื้อกูดื้อไอ้เหี้ยกูดื้อกูไม่ยอมกลับบ้านกูดื้อเดี๋ยวกูจะตายแล้ว <laughs> กูรอด ยอนกูโดนสยอบไปแล้ว
แม่มึง
<laughs> หลบแบบดิจิตอลไอสัตว์ ตาย ฮึบ สองคนคูละ
อยู่
เหลือจานตัวเดียว โอเคคิวด้วยกันบ้างดิมึงมาเก็บดอกแถวนี้ดิกูล็อกขาให้ดูเลยเด็
ยิงจากทางไกล
ตาย ตีบ้านสิครับรอยเหี้ยอะไรล่ะ
คลิป
ไอ้เหี้ยกูตายแน่เลยเอื้อ
ไม่มี ไม่มี กูบอกว่ากูไปแล้วนะกูไม่อยู่แล้วนะ
ตายมันไม่ตายว่ะ เฮ้ยเออนั่นแหละฟอร์เรนมันจะตายแล้ว เฮ้ยล็อกขามวย เออสวยครับ เฮ้ย skill จะรีแล้ว skill จะรีแล้วรอแป๊บนึง
โอ้
เฮียยัน
ย
ยันเฮียยันยา เออ กูตาย ตายเกลี้ยงเลย มันน่าจะดักอะ พยายามเช็คพุ่มอยู่
อยู่บน
เฮียอยู่นี่ ไอ้เฮียอยู่บนกูก็เดินเข้าพุ่มไอสัตว์อยู่นี่ <laughs> เลยเอาเลยมันไม่มี ulti มันไม่มี ulti เชื่อกู มันสู้มึงไม่ได้หรอกเชื่อกูเอาเลยนั่นแหละมึงเกิดแล้วไม่มีใครสู้มึงได้ เอาเลยเอาเลยเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูแล้วกลับบ่อมาเหมือนกู
โอ้ยเหี้ยรู้แล้ว เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมี ulti ด้วยวะ ตายแน่มึง
กูไปแล้ว
เฮ้ยช่วยไม่ทันแล้วเฮ้ยโดนลำแน่โดนลำแน่โดนลำแน่ ตายตายตายวิ่งวิ่ง
มา
อย่าแพ้กับความมืดอย่าแพ้กับความมืด ไอ้สัสเอ้ย มึงแพ้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเลียวมะเลียวมะเราเลียวมะเออ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้สัสเลย เหี้ยเหี้ยจริง มีคนทำภารกิจสำเร็จว่ะ